แม่บ้านผมก็บ่อยากให้นั่นปานใดผมก็เลย
บ่อยากขาย
ไส
บ่อยากขายบ่
แม่นครับก็เลยบ่อยาก
เอาบ่อยากขายก็เพิ่นขายว่าซั่น
ไส
มันยังสิบ่ได้สตาร์ท
โอ้เดี๋ยวบอกแม่บ้านผม
บอกเพิ่นครับถ้าเพิ่นบ่ขายมันยังบ่ได้เสียเวลาผม
เพราะว่าก็จะได้ ครับก็จะได้กลับเลยเนาะ
แม่นครับ
ครับโอเคครับโอเค
โบกี้2เพลา
เดี๋ยวแม่บ้านผมเข้าห้องน้ำไปข้าวเดียว
ครับผมครับผม
อันเพราะว่าสิบ่ได้เสียเวลาเนาะ
นะครับ ครับ ยังบ่เสียเวลาผม มันเสียแล้วล่ะเวลาเดี๋ยว
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ผมขับรถมาเสียค่าน้ำมันแล้วเนี่ย
แม่นครับ
ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องสิบเรื่องอะไรอยู่นะฮะ มาครับผมวันนี้ก็ออกเดินทางมาที่ อำเภอกระนวนนะครับมาดูรถนะฮะ10ล้อหัวยาวครับ อันนี้วันนี้เราเอา6ล้อมานะครับเอามาเพื่อ แต่ยังไม่ได้ซื้อขายนะครับแต่เอา6ล้อมาเพื่อ ซื้อขายกันแล้วก็เดี๋ยวจะลากกลับเลยเดี๋ยวเรามาลองเครื่องลอง เทสระบบของรถคันนี้นะครับผมราคามันสูงนะครับก็เลย ต้องเอา แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่มาสตาร์ทนะครับมากับหัวหน้าสอนครับวันนี้เหมือนเดิมครับผมนะครับ มาครับผมเดี๋ยวไปดูคันนี้ครับเดี๋ยวมาดู คันนี้ว่าสเปคแบบไหนนะฮะทำไมรถมันถึงราคาสูงครับคันนี้เราไม่ได้ซื้อกับ เจ้าของรถโดยตรงนะครับซื้อกับนายหน้านะครับนายหน้าเหยียบเสือกครับเหยียบเสือกกินเลยแบบว่าไม่ต้อง ให้ผ่านกับเจ้าของนะครับ ลักษณะนี้มันจะจบยากนิดนึงนะครับถ้า แบบว่ามัน ถ้ามันตรงตามสเปคก็น่าจะไม่มีการคุยราคากันนะครับคือราคามันได้กันเลยนะฮะเพราะว่าคุยกันทางโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะลดไม่ได้นะครับมีแต่เอาหรือไม่เอานะฮะถ้าเครื่องไม่ดีก็ไม่เอาครับถ้าเครื่องดีก็ เอานะครับระบบมันสวยนะครับรถ พวก เฟืองท้ายพวกคัสซีพวกอะไรมันสวยนะ อันนี้น่าจะไม่มีทะเบียนเลยครับ รถหัวยาววิ่งอ้อยครับนะฮะไปเดี๋ยวไปดูงานครับ เนี่ยทางเข้าไปหมู่บ้านนะครับดูครับ 3-4 กิโลครับ ทางแดงนะครับนะฮะ ดู GPS ไม่มีบ้านคนเลย หมู่บ้านนี้จะอยู่ คนเดียวโดดๆเลยหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ โอ้โห ดีนะฝนไม่ตก ไปเดี๋ยวไปดูหน้างานครับ มาน่าจะถึงแล้วครับเดี๋ยวลงไปเลย นี่ละรถในนา จุดหมายบ้านหนองโน ไปเดี๋ยวลงไปดูรถครับใช่ไหมนี่ ฮะ โอ้นี่เลยพี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเห็นแล้ว โอ้มะขาม บ้านหนองโน มาเบิ้งรถครับ มาดูรถ นะฮะคันนี้เลย กาญจนบุรีนะป้ายแบบนี้ไม่มีทะเบียนชัวร์ครับ นะฮะโอ้มาลายแล้วปะ โอ้จอดนานเลยนี่รถ นะ โอ้ล็อกใหญ่ครับ ล็อกกี้ใหญ่เลย ล็อกกี้ใหญ่ครับ รถแถวภาคกลางนี่สวยนะอยู่แล้วครับ นี่ฮะ โอ้ แหนบ มีไม่เยอะเลย สวยมากครับ โบกี้ ลูกหมากยังไม่มีรอย
ว่าจังไหนครับ
ย่นมาเบิ้งรถครับ
โอ้เบิ่งรถกับผมไปหยังกับเบิ่งได้เบิ่งได้
จอดโดนไหมครับเนี่ย
จอด ไอ้ได้ปีกว่าๆแล้วครับเพราะว่าปีไก่ผมก็แล่นอยู่แต่ว่าปีโอ้แม่นปีนี้บ่ได้แล่นครับ
หัวยาวหัวยาว
เอาหมอผู้ใดไปใส่ผู้นั้น
หมอไปใส่
หมอสองหมอนี่ว่านี่
บ่ โอ้โลโก้อีซู
แต่ว่ามันตกลงกันได้ว่าเท่านั้นล่ะ
ลองตัวนะ
เพราะว่ามันสิตกลงกันได้ว่า
ซ้ำ
โอ้ยหาแกในบ้านผมจังได๋คุยกับผู้คนมาอยู่
เอาแน่หน้าเดี๋ย
ฮะ
แน่หน้าไปใส่
ไอ้
แน่หน้าที่ติดต่อหาผมอ่ะ
เอาผมมันมาจากตลาดเดี๋ยวนี้ที่เราโทรหาผมอยู่แต่ว่าผมว่าผมไปธุระเลยว่าจังซี่
โอ้ครับ
ผมจะลองเบิ่งเครื่องครับ
ลองมึงเครื่องก่อนครับยังคุยกัน
โอ้ไปยังโอ้ครับผมไปยังครับ
ผมบ่ได้เอาไปเลยเด้ ถ้าได้ยังเอาเด้ผมบ่ได้อันเลย
ถ้างั้น ในบ้านผมก็บ่อยากกันนั่นปานใดผมก็เลย
บ่อยากขาย
ไส
บ่อยากขายบ่
แม่นครับก็เลยบ่อยาก
เอาบ่อยากขายก็เพิ่นขายว่าซั่น
ไส
มันยังสิบ่ได้สตาร์ท
โอ้เดี๋ยวบอกแม่บ้านผม
เออบอกเพิ่นครับถ้าเพิ่นบ่ขายมันยังบ่ได้เสียเวลาผม
เพราะว่าก็จะได้ ครับก็จะได้กลับเลยเนาะ
แม่นครับ
ครับโอเคครับโอเคเดี๋ยว
อย่าเพิ่งก็ได้พี่ถามมันก่อนเพิ่นสิขายบ่
เดี๋ยวถ้าถามแม่บ้านผมก่อน
ถูกบีดีครับ อย่างข้างหน้าครับไปเถอะโอ้โหจอดสภาพนี่ เกียร์อะไรเนี่ย โอ้เกียร์ TX อยู่ยังเป็นเกียร์ TX อยู่นะครับเห็นเกียร์ฝากเป็นเกียร์ TX อยู่ แต่มีสโลว์ครับตัวนี้ คือบุคุยกันแต่ดนว่าโอ้ สโลว์ครับ
แล้วมันบ่ได้นั่นนะ
สองเพา สวยๆเลยโบกี้สองเพา
เราไปบ้านผมเขาของน้ำไม่เข้าเดียวครับ
ครับผมครับผม
อันเพราะว่าสิบ่ได้เสียเวลาเนาะ
นะครับ ครับ ยังไม่เสียเวลาผม มันเสียแล้วล่ะเวลาเดี๋ยว
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ผมขับรถมาเสียค่าน้ำมันแล้วเนี่ย
แม่นครับ
อ๋อเอาทางนี้ไป
ไปน้องโง่นะครับ
อ้อมเส้นนี่บ่
แม่นเป็น
โอ้ผมว่าคุณรัก ปลาเป่าไว้
หน่อยคือวางซานขับรถมาเติมน้ำมันมา1,500
นี่นะเขาออกไปตามที่จะไป
โอ้สวยมากครับโบกี้ สองเพาเดี๋ยวดูสโลว์ก่อนเป็นรุ่นไหน โอ้สโลว์เรียว
แม่
ไม่เป็นเบรกทิฟฟี่ครับ ยังไม่ท็อป
ผมมีอยู่ครับสายพ่วง
ไม่มีทะเบียนครับ
เลย
ยังไม่เป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ พวงมาลัยยังเป็นธรรมดาไม่มีเบรกทิฟฟี่นะฮะแต่ได้ สองเพาครับ ได้สองเพาแล้วก็ได้สโลว์ดัมฮะได้ดัม หมดนักกว่าอย่างผมมีพวงมาลัย power แต่รถหัวยาวนี่เป็นธรรมดานี่ก็ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาลองเคลื่อนย้ายดูครับ ว่ามันจะออกได้ไหม
อันโตตัวพ่วงอะไรอยู่นี่ผู้เดียวไปใส่อยู่ มีพวกมาว่างไว้นี่แม่ตัวพ่วง
โอ้โหมลม ยกดำเลยป่ะครับเนี่ย
ได้แต่ครับได้
เดี๋ยวถอยออกไปก่อนนะ
เดี๋ยวให้เบิ้งให้มันติดก่อนว่า
ให้มันติดก่อน
มัน สำคัญว่ามันหรือมันหนูกัดสายไฟมันหมดแล้ว
หมดไปนะ
ฮะ
คัดแห้งมันป่ะนี่
อันไหนก่อน
คัดแห้งนะ
แม่นครับแม่นแม่น
อ่ะเดี๋ยวมาต่อแบตเตอรี่พ่วง เดี๋ยวมาลองครับต่อแบตเตอรี่แล้ว
บ่ดึง
ปอกแป๊กหน่อยได้พี่มันมีปอกปอกปอกแป๊กแป๊กเลยเฮ้ยชัดนะ
เดี๋ยว
นี่ยังเสียงปักรถ
มันแตกหมดเลย
ควันกึบเลย เดี๋ยวพี่
มันไหลมันเป็นยัง ปอกแป๊กมันติดอยู่บ่
ติดอยู่ครับ
ดึงปอกแป๊กไม่ก่อนนะพี่
บ่ดึงเบิ่งมันดังเลยมันเป็นเลย
ลองหันปักเลยควันกึบเลย
แม่ปอกแป๊กมันอาจจะใช้ได้อยู่
จี้ใดพี่ จี้ใดเลย เอา
ตัวไหน
ตัวข้างล่าง
ตัวข้างล่างเหรอ
เอาตัวดำไปจี้ใส่ตัวข้างล่างได้ใดมันค้างตัวนี้
ตัวพี่บ่
เออ เจอนั่นละ โมแมน เจอนะ
ที่ตัวใดอยู่นี่
ตัวข้างล่างรู้ไหม
เฮ้ย
นั่นน่ะเออนั่นแหละ
ที่
วันหนึ่งก็สี
โอ้ย เจ้าของมันไม่จี้อยู่ดิ
โอ้มันก็ตัวข้างล่างไหมอันเดียวมันมีตัวเดียวนั่นแหละมันไดมันค้างเลยนี่
เอาตัวไหนจี้อยู่
เอาตัวสายมาจากบวกอะที่ สายดำใหญ่อะ ลงกาวแล้วใดลงกาวแล้วมั้ง เบิ้งขอจีไหม มาครับผมเกือบไม่จบครับคันนี้ <laughs> นะฮะบอกว่า
เอาเข้าข้างรถ
จบมันจะมีปัญหานิดนึงครับ กับ หน้าแน่นะครับแต่เครื่องมันไม่ตรงครับเครื่องเป็น 6BB ครับ ตอนรายงานไปที่แรกเป็น 6BD 165แต่ตัวนี้เป็น145นะครับ เป็นเกียร์ TX นะครับพวงมาลัยไม่ธรรมดา <laughs> เป็นพวงมาลัยชักเกยอร์นะฮะ นี่ฮะมีดัมมีสโลนะฮะ สองเพลาทำงานได้นะครับเขาต่อสองเพลาอยู่นะครับตัวนี้ เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับไดสตาร์ทพัง ไดสตาร์ทพังนะครับนี่ฮะตัวสับนะครับเป็น ใช้เป็นสายนะฮะ ใช้เป็นสายสลิงนะฮะ ดึง สองเพลาครับ มาจบครับคันนี้ จบแบบเจ็บๆนะฮะ จบแบบเจ็บๆนะฮะ เพราะว่า ถ้าลักษณะนี้มันจะจบยากครับ มาคอยดูครับพี่ แต่น่าจะไม่ได้ดูแล้วครับว่าจะได้ดึงออกครับสตาร์ทไม่ได้นะครับดัมก็ไม่ได้ยกเลย ก็น่าจะได้ตัดครับ อันนี้น่าจะได้ตัดนะฮะใครหาอะไร ก็ลองเข้ามาดูครับเดี๋ยวดึงออกไปก่อนครับผม ไม่รู้ว่าจะออกไหม ไหนฮะดึงออกมาเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> กระตุกจนโซ่ขาดครับ ดูร่องรอยครับ เดี๋ยวลากกลับครับ อันนี้ โอ้ยออกมาข้างนอกครับดูครับ ยืนทรง หนักครับสองเพลา นี่ฮะ ยืนทรงโอเคเลย คุณปู่ บางเดิมไม่เคยทำสี <laughs> เดิมขนาดไหนครับดูครับทะลุ หม้อน้ำยังไม่รั่วนะสวยๆเลย หม้อน้ำมันใช่ไหมจอดปีหนึ่ง ดูครับน็อตพันปีอีกแล้วนะฮะ แต่คัสซีสวยนะฮะซี สองเพา สวยๆมาใครหาอยู่ครับ ร็อกกี้นะฮะจัมโบ้ป่ะเนี่ยเขาเรียกนะฮะลอง มาดูได้ครับผม อันนี้ โบกี้ยังไม่กินคัสซีนะครับลูกหมาก บูทตรงนี้ยังดีนะครับไม่กินคัสซีนะครับ เดินทรงสวยนะครับไม่บิดไม่เบี้ยว โบกี้ รถพักกลางนะฮะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม นะฮะรถดำไม่ได้ดูดำเลย แต่เหล็กก็น่าจะหนักอยู่ผมดูแล้ว ลักษณะ น่าจะหนักอยู่เอาเรื่องนะครับ
โอ้เดี๋ยวมันออกมาเมื่อไหร่เนาะ
ว้ายรถบ่แห้งรถผมบ่แห้งเลยซื้อมันบ่แห้งมันเร็ว
เอาไปอย่างในรถแนวแล้ว
เอาไหมเอาไหมหาแม่มีเงินมีทองเสื่องเมียปะ
บ่มีหรอก
<laughs> นี่ฮะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ เอก พอ นะโซ่ขาดครับ <laughs> จบยากครับมันมีนายหน้าแบบนี้นะ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับออกไปเจอกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ